มาต้อนรับกั้งกรณ์สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับโอ้
ครับ
ที่คุณแต่งตัวเข้ากับวันนี้อากาศของเรา
โห
โคเรียมากเกาหลี
มาก
ไม่ใช่แค่ในสตูนี่ข้างนอกก็หนาวไงครับ
มาก
ใช
เออเออเออ
ใช่ไหมแล้วผ่มตื่นมาแล้ว
แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ดีครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่เหมาะมากๆสำหรับในเรื่องของคนที่เขากำลังมีแฟนเผื่อจะได้อากาศหนาวๆกอดกันอุ่นๆอะไร
เออเออ
อ้าว
อย่างเงี้ย
อุ่น
ถ้างั้นผมต้องถอดเสื้อทั้งนั้นอ่ะอ้าว
อ่า
เฮ้ย
เพราะว่ามันหนาวไงใช่เราก็ต้องถอดให้เขาอะไร
อุ้ยสุภาพบุรุษเออ นี่แต่คุณ
เออ
อย่างงี้
รู้ไหมแน่นสมายเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าคุณเป็นแฟนที่ดีมาก
ครับ
ใช
โอ้
แบบให้คำปรึกษาที่ดีพากันไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าคุณเนี่ย
่
ครับ
มีทัศนคติที่ดีผมขอย้อนไปนิดนึง
เออ
ครับผม
การที่มาหลายคนรู้เพราะเปิดตัวแต่
ค่ะ
อ่า
ว่าตอนที่จีบจีบกันเนี่ยรู้จักกันเพราะว่าละครเล่นคู่กันหรือว่าอะไรยังไงปะ
ครับผม คืออ่าอย่างแรกก่อนเรารู้จักกันมานานแล้วแหละเพราะว่าเดอะสตาร์เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าเราก็อยู่ค่ายเดียวกันมาแต่ว่าเอาจริงๆคือมารู้จักในเชิงลึก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออเออเออ
การพัฒนาการแบบว่านิสัยของน้องที่น้องเขาก็โตขึ้น
เออเออ มา spark กันอ่ะเออ
อ่าจริงๆก็คือมารู้จักกันมากขึ้นในกองแต่เรื่อง spark นั้นหลังจากนั้น
อ่
อ๋อ
ครับผม
ตอนก่อนหน้านี้คือมีโอกาสได้ร่วมงานกันในขุนปราบดาบข้ามภพ
า ดาบข้ามภพใช
ถูก่ต้องครับ
ซึ่งซึ่งคุณก็จะมีคาถาอะไรเต็มไปหมด
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณขาตอนนั้นเนี่ยคุณส่วนใหญ่คุณจะมากับดาบช่วงนี้คุณจะมากับดอกไม้บ่อยมากนะคะ
เลยของคุณ นะฮะ เออเออ เออแน่แน่
คือผมไปเห็นคลิปนี่อกเขินเลยทีเลยตอนแรกคือถ่ายเอ้ยยังไม่เป็นไรนะโห
เคยไหม เนี่ยไม่แต่ว่าภาพนี้หลายคนจำกันได้ไหมคะที่เขาไปซื้อต้นไม้
ครับผม
ใช
กันนั่นเป็น่ภาพคู่แรกเลยหรือเปล่าที่ลงโซเชียล
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
ทำไมเราถึงไม่ค่อยลงอ่ะ
ก็คือ จริงๆแล้วเริ่มต้นนั้นคือ Happy Birthday ก่อน Happy Birthday
ค่ะ
ครับ
น้องก่อนก็มีรูปเป็นแบบแยกๆลง
อืมอืมอืม
Happy Birthday แต่ว่ารูปคู่น่ะเริ่มต้นจากที่ว่ามันเป็น moment ที่ดี
อ่า
ผมมองว่าวันนั้นน่ะคือหลังจากโควิดแล้ว
เออ ครับ
ค่ะ
พอโควิดช่วงว่างเนี่ยคือผมอยากปลูกต้นไม้เพราะที่บ้านมัน
ค่ะ
อืม
เหงา
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเออลองถามน้องเพราะน้องเขารู้จักเรื่องต้นไม้ดี
เออ อ่
อ่า
ก็เลยให้น้องเขาพาไปซื้อต้นไม้
า อันแน
ก็เลยแบบเอ้ยเป็น
่
moment ที่ดีอยากเก็บไว้ก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้ลงโซเชียลแค่
อันแน
ภาพคู่ภาพแรกถ่ายสวนจตุจักรค่ะ
นั้น่ครับ
ครับเออแต่น่ารัก
คุณ
น่า
<laughs> น่า
นะ
รักไหมเออง่ายๆ
รักน่ารักมากมันเป็น
เออ
ง่ายๆ
โมเมนต์ของชีวิตเนาะ
ครับผม
ใช่ใช่
อ่ะคุณพูดเรื่องของความรักกันไปหอมปากหอมคอ
เอ้ยผมกำลังจะถามเลยว่าแล้วน้องสมายเขาจะพอใจกับคุณเหรอเพราะว่าคุณขี้ขโมยอ่ะ
อะไรอีกอะ
โอ้โห
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
มามาอิงละครมาเลยใช่ไหม
เออ อ๋อ
นี่ผมยังปรับโหมดไม่ทัน
ต้อง เออต้องพูดก่อนว่าเนตรมหรรณพ
นักละคร
อ๋อ
เดี๋ยวคนดูแบบกั้งขโมยอะไร
นะฮะ เอ๊ะขโมยอะไรเนี่ย
อ่ะกั้ง
ครับผม
ในฐานะที่คุณคือเจฟฟรีย์
ครับผม
คุณขาคุณเป็นเชฟอยู่ดีๆเป็นคนรักของลลิสาอยู่ดีๆ
เออ
ทำไมครั้งที่แล้วหลายคนถึงรู้ว่าเฮ้ยคุณมีทั้งรอยสักคุณมีทั้งภาพในอดีตที่แบบขึ้นมาเต็มไปหมดเลยสรุปแล้วคุณขโมยเพชรไปใช่หรือไม่คะ
นั่นน่ะดิ
คือผมจะบอกนะครับว่าการทำการใหญ่ขนาดนั้นนะเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะเป็นคนที่แบบทำแล้วบงการทุกอย่างผมบอกได้แค่นี้นี่คือแบบว่าบอกเคล็ดบอกให้คนได้คิดตามต่อไป
เฮ้ย คุณกำลังจะบอกว่ามัน
เดี๋ยวก่อนนะนี่ก็เยอะแล้วนะ
เฮ้ยนี่เยอะมากไม่
เออ คุณกำลังจะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวว่างั้นเถอะ
ไม่ผมไม่ได้บอกอย่างนั้นผมบอกว่ามันมีเรื่องราวครับ หลาย
โห
ๆ อย่างมันมีเรื่องราวมากกว่านั้น คือผมอยากให้ทุกคนได้ติดตามต่อไป ได้รู้วันนี้จริง ๆ ที่ on air ทุกคนจะเข้าใจเลย
ไม่ เอาอย่างนี้ดีกว่า คือครั้งที่แล้วถ้าเกิดว่าใครได้ดูเข้าใจเหมือนเดียหรือเปล่าไม่รู้ว่าคุณน่ะคือลูกเจ้าของเพชรเนตรมหรรณพตัวจริงใช่ป่ะ
ครับผม อืม
เฮ้ยเฮ้ยคุณถามงี้ก็ชี้เป้าเกินไป
ไม่เพราะว่าภาพในอดีตเขาชัด
อ๋อเหรอเหรอ
นี่ไงนี่ไงมันมีภาพขึ้นคือเขาจะเห็นว่า
มาก เนี่ยชัดมากคุณ
มันเป็นหลาย ๆ คนที่ชาวเน็ตพูดว่าเฮ้ยมันมีเด็กผู้ชายมันเป็นเราหรือเปล่านี่เรา
เออเออ
นั่นน่ะสิ
มาพูดได้เพราะมีคนมา
เออ
เห็น
วิเคราะห์แบบนั้น
เออเออ
แล้วใช่
เยอะ แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องเล่าเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่วันนี้แหละครับ ทุกคนน่าจะได้พอรู้อีกนิดนึงว่าทำไม
ยังไม่ตอบอีกโอ้ย
และมันเป็นอะไร มันตอบไม่ได้นี่มันคือหนังแบบว่าโอ้โหแห่งปีเลยนะ
เออ
เราต้องแบบว่าลึกลับต้องให้ทุกคนรู้ต่อไป
ไม่แต่ว่ามันเป็นความสนุกที่คนดูเนี่ยได้ดูแล้วได้ซึมซับแล้วก็ได้ไขคดีไปพร้อมๆกัน
ครับผม
ไม่แล้วคนดูตกใจ
เออ
นี่ครั้งที่แล้วดูแล้วแบบตกใจ เพราะว่าคุณน่ะไม่ได้อยู่ใน list ของขโมยที่ดิฉันเดาเลย
ใช่แต่มันมาโผล่ตอนที่เขาทำโฟกาแล้วก็แบบมีเพชรอยู่ข้างในไง
ไม่ดิฉันมั่นใจเพราะดิฉันเห็นรอยสักไกหลงของเขาอยู่ข้างหลัง
อ
เออื
ม
ใช่ป่ะกั้ง
ครับผมแต่ว่าในเรื่องยังไม่มีนะ
ไม่เห็นแล้ว
อ๋อในตอนสุดท้ายใช่ไหมที่ดึงไปใช่คือมันเห็น
เห็นแล้วเป็นตัวอย่างว่านางเอกแบบเหมือนเห็นแบบอยู่ในกระจกข้างหลัง
นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คน confirm ว่าเฮ้ยมันต้องมีเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่
เออ
ยุ่งเกี่ยวแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่ยุ่งเกี่ยวแล้วมันเป็นยังไง
นี่นี่นี่
มันก็ต้องดูต่อไปจริง
เนี่ย
ๆ เพราะว่า
ไม่แล้วตรงๆมากคุณผู้ชมตอนนี้เราสองคนเนี่ยที่พูดพูดกันอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้นะเราก็เดาอยู่
ครับ
ใช
แล้วเราก็พยายามจะจี้เขาเพราะว่าเรา
่
อืม
ก็อยากจะรู้เหมือนกัน
อืม
แต่คือเขาก็ไม่บอกเพราะว่ามันต้องดูกันสดๆ
มันต้องดูครับผม
แต่เข้าใจแต่เข้าใจแต่ว่าประเด็นที่คนดูอาจจะรู้สึกอกหักนิดนึงก็คือว่าเราอ่ะเข้าใจว่าเจฟฟรีย์เนี่ยคือคนที่รักและอยู่เคียงข้าง
ใช่ไหม
แล้วคนดีเออ
ลลิสามาตลอด โอ๊ยแต่ว่าโอ๊ยก้างเอ้ย
ไม่แต่มันมีฉากที่เขาแบบ
คือ ใช่ มันมาวันนี้ไง มาวันนี้ อี พี ที่มันกำลังจะบอกอะไร ผมเลยยังไม่สามารถพูดอะไรได้ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครดูและรักเจฟฟี่
อ่ะ
คุณจะไม่เสียใจที่รักเจฟฟี่
เฮ้ยจริงป่ะไม่เสียใจ
ผมบอกเลย
จริงเหรอ
เหรอ
ไม่เสียใจครับผม
เอาแล้วเอา
เฮ้ยเอาแล้ว
อันนี้คือพูดได้แบบสุดๆเลย
แล้ว
ไม่เสียใจแน่นอน
อะไรวะเนี่ย
นี่ความรู้สึกเจฟฟี่คือแกว่งขึ้นแกว่ง
เออ
อ่ะ
ลงมากตอนเนี้ย
เออ
นะครับผม
มันมีแบบระหว่างแบบว่าเอ้ยด้านที่แบบชอบแบบเอ้ยแล้วเขาจะไม่ดีจริงเหรอเอ้ยแล้วมันก็กลับ
อ่า
ใช
มาแต่ว่าเขามี
่
นี่แหละฮะ
ฉากแบบที่เขาต้องต่อสู้กับสนด้วยนะ
ใช่ครับผม ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะเห็นตั้งแต่ teaser ตอนก่อนที่ละครเราจะ on air แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ว่าตัวผมกับพี่สนเนี่ยจะมีการแข่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องความรัก
เออ
เพราะว่ามารักผู้หญิงคนเดียวกัน
ค่ะ
เฮ้ยแต่ลิสานี่แฟนผมนะในเรื่องเออ
ครับ เอ้ย
พี่สนจะมารักได้ไง มันก็ต้องมีเรื่องราวมีอะไรก็ต้องติดตามวันนี้แหละครับ
อ่ะ
จะไขให้ทุกคนได้เห็นกัน
นี่คุณหึงจริงๆในเรื่องใช่ไหมหึงจริงๆ
โอ้โห
มันมันลึกกว่านั้นอะ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันทุกอย่างมันดูแบบซับซ้อนน่ะ
ดูดิ
เฮ้ยผมขายผมขายเก่งกันนะเนี่ย
ไม่มัน
คุณเก่ง
อ่ะ
ซับซ้อนอ่ะ
มากเพราะว่าตอนนี้เริ่มงงแล้วว่าคุณคือคนดีจริงหรือเปล่า
ครับ
ใช่
อืม
หรือว่าถ้าเกิดจะ
ใช่
confirm ว่าคุณไม่ดีก็ไม่อยากจะ confirm แบบนั้น
ครับผม
เพราะว่ามันก็มีมุมที่คุณดูเป็นคนดีมาก
ใช
อ่า
แต่ว่าไอ้ภาพที่มันค่อยๆเฉลยออกมาทีละนิดมันก็เหมือนกับคุณก็อาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
่
อืม
เออ
โอ้โห
เมื่อกี้พอพูดมามันมีเรื่องไตหลงใช่ไหมฮะคำว่าไตหลงนั่นแหละคือ
เนี่ย ค่ะ
key ของวันนี้ถ้าใครไม่ดูวันนี้คือไม่รู้เลยนะ
โอ
ผมอยากให้ดูวัน้นี้จริงๆเพราะว่ามันเริ่มจะแบบคลายปมต่างๆในเรื่องออกมาแล้ว
จริงป่ะ
และที่สำคัญครับอยากให้คุณผู้ชมนะฮะดูกันแบบสดๆนะครับดูไปด้วยแล้วก็โซเชียลไปด้วยเพราะ
ครับ
ใช่
ผมเชื่อว่าใน Twitter
สนุกมาก
น่าจะต้องไขกันแบบโห
ต้อง มาเล่นกับผมได้เพราะผมทวิตตลอด
คุณก็เล่นใช่ป่ะ
<laughs> ผมทวิตตลอดมามา
เออ
retweet มาคุยกันได้ครับผมก็ชอบแกล้งปั่นอยู่ข้างใน
ใช่ เออดูแบบสดๆแล้วก็อยากอยากรู้อะไรก็ถามเข้าไปทวิตกันเข้าไป
ครับ
โอ
อืม้
ย
โอ้ยคุณคือแบบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สุดยอดมากเนี่ยเนี่ยนี่คือเราจะได้ดูกันคืนนี้ใช่ป่ะฉากต่างๆเหล่านี้
อือหือ นั่นนะสิครับ ครับผม
คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมพวกเราเดากันไปต่างๆนานาเยอะมากเพราะว่าภาพในอดีตอะเขาค่อยเผยมาทีละนิดแบบทีละนิดจริงๆยังสามารถเอามาปฏิดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่ได้
ฮะ ครับ เออ
ครับ
จะใช้คำนี้ได้ไหมว่ากั้งมารับบทเล่นเป็นบทร้าย
โอ้ยผมไม่ใช้คำนั้นเลยนะเอ้
เอ้ยจริงป่ะ
จริงเหรอ
ยเอาจริงๆผมบอกแล้วว่าทุกคนจะรักตัวนี้ได้
เฮ้ย
มันต้องมีเหตุผลแน่นอน
เนี่ย สับสนอีกแล้วเนี่ย
ครับ
คุณนี่เก่งจริงๆเลยอ่ะ
เออ เพราะว่าผมคิดว่าเนี่ยคือการพลิก character ที่คุณมารับบทเป็นตัวร้ายครั้งแรกๆแต่
อืม
ใช่
อืม
คุณก็บอกว่าผมไม่คิดว่าผมเป็นตัวร้ายนะ
ไม่ใช่เออ
อ่าไม่ใช่
เฮ้ยกั้งคุณอะไรวะเนี่ย
ครับผม
คุณทำผมสับสนน่ะ
ต้องดูต้องดูแน่นอน
เออ อ่ะต้องรอติดตามกันนะคะโดยเฉพาะบทบาทของเจฟฟรีย์ที่เป็นเชฟแบบนี้ในชีวิตจริงทำอาหารให้สมายกิน
ครับ
เออเออเคยทำโฟกาให้กินไหม
ป่ะ
เอาฝีมือตัวเองผมยังไม่กล้ากินแล้ว
โอเคเข้าใจรู้เรื่อง
เออรู้เรื่องนะจบง่ายๆเลยครับผม
เออรู้เรื่องอะฝากหน่อยคืนนี้แล้วค่ะ
ได้ครับผมยังไงก็ขอฝากนะครับเนตรมหรรณพนะฮะวันนี้ทุกคนจะได้ดูกันแบบว่าลึกซึ้งมากๆเพราะว่าเราจะเริ่มบอกปมต่างๆในเรื่องนะฮะอย่าลืมนะครับอยากให้ดูสดแล้วก็มา Twitter ด้วยกันมาเขียนด้วยกันก็ได้นะครับสองทุ่มสิบห้าทางช่องวันนะครับผมวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ฮะต้องติดตามแน่นอนครับ
ใช
นี่
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราน้องกั้งก
่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
รณ์
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะเจฟ
ครับ
ครับ
ฟรีย์